ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระยะที่สอง การเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ประกอบด้วยผู้เข้ารับการพัฒนาจำนวนสามท่าน ดังนี้
สวัสดีครับ กระผมนายอรรถพล เอกวันนัง รหัส พี สองหนึ่งแปด เลขที่ สิบแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรวัฒน์เรืองรัตน์ รหัส พี สามหนึ่งแปด เลขที่ สิบแปด ครับ
และดิฉันนางสาวลำดวนฉิมฉลอง รหัส พี หนึ่งหนึ่งแปด เลขที่ สิบแปด วันนี้ดิฉันรับหน้าที่ดำเนินรายการ การศึกษาดูงานสภาพจริง ณ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อมูลสถานศึกษาต้นแบบ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นางสุวรรณรัตน์เล็กบรรจง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนมาบอมฤต และรองผู้อำนวยการจำนวนสามท่าน ประกอบด้วย นางไพลินทิพย์กัน นางสาวจารินีประยูรศักดิ์ และนางสาวบังออนเทียมจันทร์ การบริหารงานสี่ฝ่าย
ในการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนชุมชนมาบอมฤต จะใช้หลัก เอ็ม เอส Team Model โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ในการยกระดับงานวิชาการ เพื่อประยุกต์ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ ในกระบวนการบริหารและกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครูมีความรู้สึกมั่นใจ มั่นคง และปลอดภัยในการทำงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าเดินเข้าสู่เป้าหมายอย่างมั่นใจ ด้านงานงบประมาณ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤตได้จัดการบริหารงานงบประมาณ โดยงบประมาณที่ได้จากการบริหารจะได้มาจากภาครัฐโดยปกติแล้ว นอกจากนี้ชุมชนก็ยังเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีความสามารถในการระดมทรัพยากรเพื่อมาพัฒนาการศึกษาให้บุตรหลาน
ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ครูทุกคนทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยมีเป้าหมายเดียวกัน โรงเรียนส่งเสริม และสนับสนุนการพัฒนาครูด้วยการอบรม การขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ การขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ด้านการบริหารทั่วไปของโรงเรียนชุมชนมาบอมฤต โรงเรียนมีการจัดโครงสร้างอย่างเป็นระบบ และมีเป้าหมาย อันเกิดจากการมีส่วนร่วมของคณะครูในโรงเรียนและชุมชน
การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาคุณภาพ โดยใช้หลักธรรมาภิบาล รูปแบบ เอ็ม เอส Team Model การกำหนดมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน มาจากปัญหาและความต้องการของคณะกรรมการสถานศึกษา คือเด็กขาดทักษะกระบวนการคิดและแก้ปัญหา ด้านคุณภาพผู้เรียน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้ม วาย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และกระบวนการบริหารจัดการ มาจากนโยบายการต่อต้านการทุจริต การนำระบบ เอ็ม เอส ที Model ไปใช้ในกระบวนการบริหารจัดการ โดยใช้หลักธรรมาภิบาล หก หลัก ดังนี้ หนึ่ง หลักคุณธรรม สอง หลักนิติธรรม สาม หลักความโปร่งใส สี่ หลักการมีส่วนร่วม ห้า หลักความรับผิดชอบ และ หก หลักความคุ้มค่า จากการใช้หลักธรรมาภิบาล รูปแบบ เอ็ม เอส ที Model ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบรางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภท สถานศึกษาขนาดใหญ่ ค่ะ ก็จะกราบเรียนถามท่านผู้อำนวยการถึงหลักแนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งงานงานสี่ฝ่ายค่ะ
ค่ะ ก็ที่สำคัญเลยนะ งานการบริหารงานโรงเรียนเนี่ย ทั้งสี่ฝ่ายเนี่ย ผู้บริหารจะต้องยึดหลัก ยึดหลักของพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ในส่วนของการบริหาร ผู้บริหารจะต้องเข้าใจหลักการบริหาร เข้าใจคน เข้าใจกรอบงานทุกอย่าง เมื่อเข้าใจแล้วเราก็ต้องเข้าถึงงานนั้นให้ได้นะคะ เข้าถึงงานเพื่อที่จะนำมาซึ่งการบริหารจัดการ ส่งให้กับคุณครูนั้นได้ปฏิบัติงานนะคะ Put the right man in the right job นะคะ คือคนที่มีความสามารถยังไง ก็ให้ดำเนินการอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือในส่วนหลักนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งการพัฒนา การพัฒนาเนี่ย เราจะต้องมีการพัฒนาว่าพัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่ไหม ขณะนี้เราต้องพัฒนา และพัฒนาในส่วนว่างานงานที่ไม่เคยมี เราก็ต้องมีการสร้างงานเพื่อที่จะให้โรงเรียนหรือให้ให้ให้สถานศึกษาของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สรุปง่ายๆคือผู้บริหารหลักสำคัญก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ซึ่งผอ.ก็ยึดหลักนี้มาโดยตลอด
จากการศึกษาดูงานระยะที่สอง การเรียนรู้ในสภาพจริง ณ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สามารถนำความรู้ด้านการบริหารจัดการ งานสี่ฝ่าย ด้านนวัตกรรม และการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การศึกษาดูงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสุวรรณรัตน์เล็กบรรจง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนมาบอมฤต รองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การต้อนรับและสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณ